เนี่ยแบบว่าคุ้มมากครับ กล้องตัวนี้ใช้งานง่ายอันที่หนึ่งครับเราเสียบปลั๊กอันที่สองเราใส่ซิมซิมไม่ต้องกังวลครับว่าจะใช้เครือข่ายอะไรซิมเขาแถมให้ในกล่องรุ่นนี้ครับซิมแถมให้ในกล่องเป็นกล้อง สี่จี อ่าไม่ต้องใช้ Wi-Fi ที่บ้านเลยเอาไปติดกลางไร่กลางนากลางสวนขอแค่มีไฟฟ้าเสียบปุ๊บเป็นกล้องอ่ามีสัญญงสัญญาณให้ในตัวดูได้สองเลนอีกบางครั้งอ่ะเราแบบว่าเลนแรกเนาะเอาไปดูในที่ที่แบบว่าต้องการเฝ้าระวังเป็นพิเศษเลนที่สองเนี่ยเอาไว้หมุนสอดแนมอ่าตัวนี้ถือว่าไม่แพงนะใครสนใจเนี่ยผมปักตะกร้าให้แล้วครับกล้องวงจรปิด สี่จี ตัวเนี้ยไม่ใช้ Wi-Fi อ่าเพราะว่ามันมีซิมให้ในตัวมันมีซิมให้ในตัวใครสนใจเนี่ยผมปักตะกร้าให้แล้วนะครับเนี่ยครับกล้องวงจรปิดเนี่ยแบบว่าปีใหม่เนาะเราจะไปเที่ยวที่อื่นเออแล้วบ้านก็ไม่มี Wi-Fi เออก็บ้านก็ไม่มี Wi-Fi เนี่ยก็ตัวนี้เลยคือคำตอบใครจะไปเที่ยวปีใหม่แล้วเป็นห่วงบ้านว่าเอ๊ะบ้านไม่มีคนดูเออไม่มีเน็ตตัวนี้เลยมีซิมให้ซื้อมาแล้วแบบเสียบได้เลย เนี่ยใครสนใจตัวเนี้ยผมปักตะกร้าให้แล้วนะอ่าเนี่ยดู กล้อง ของมันจะหมดตอนไหนก็ไม่รู้นะเออปกติอะกล้อง สี่จี เมื่อ ต้นต้นปีอะมันราคาเป็นพันแต่เนี้ยเหลือห้าร้อยกว่าบาทบางช่วงก็อาจจะเหลือสี่ร้อยถือว่าแบบคุ้มมากเลยนะใครสนใจเนี่ยผมปักตะกร้าแล้วครับตัวนี้อ่า เนี่ยตัวนี้มันคุ้ม